อยากสุขภาพดี ทำไมต้อง แอคติเวทยีน สวัสดีครับ พบกับผมดรซันนี่ สุขภาพดีมีความสุข ร่างกายของเราสร้างพลังงานจากการเผาผลาญอาหารด้วยออกซิเจน ทำให้เกิดอนุมูลอิสระที่รุนแรงที่สุด ชื่อว่าซูเปอร์ออกไซด์ การลดอนุมูลอิสระด้วยสารอาหารที่เราทานเข้าไป ทำได้ในอัตรา หนึ่งต่อหนึ่ง หมายถึง หนึ่ง โมเลกุลของสารต้านอนุมูลอิสระ ลดอนุมูลอิสระได้ หนึ่ง โมเลกุลเท่านั้น แต่ในขณะที่เอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระ เช่น เอส โอ ดี ที่ร่างกายสร้างขึ้นมา สามารถลดอนุมูลอิสระได้ หนึ่งต่อหนึ่ง ล้านต่อวินาที หมายถึง หนึ่ง โมเลกุลของ เอส โอ ดี สามารถลดอนุมูลอิสระได้ หนึ่ง ล้านโมเลกุลต่อวินาที เนื่องจากเอนไซม์เป็นแค่ตัวเร่งปฏิกิริยาของการลดอนุมูลอิสระ โครงสร้างของเอนไซม์ไม่เปลี่ยนแปลง จึงถูกใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีก ในขณะที่สารต้านอนุมูลอิสระถูกใช้แล้วหมดไป นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องกระตุ้นให้ร่างกายสร้างเอนไซม์ เอส โอ ดี งานวิจัยที่ตีพิมพ์ใน PubMed แสดงผลว่า Protandim เอ็น อาร์ เอฟ ทู กระตุ้นให้ร่างกายสร้าง เอส โอ ดี ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แคตาเลสได้ถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และกลูตาไทโอนเพอร์ออกซิเดสได้ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดูแลสุขภาพของเราด้วยการทาน Protandim เอ็น อาร์ เอฟ ทู กันนะครับ